มากันที่ข่าวความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจกันบ้างนะคะคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานจะพิจารณาปรับลดการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในส่วนของดีเซลลงประมาณลิตรละ 30-50 สตางค์นะคะ โดยในบ่ายวันนี้นายแพทย์วรรณรัตน์ ชานุกูลรัฐมนตรีพลังงานเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานเพื่อพิจารณาปรับลดการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในส่วนของดีเซลลงประมาณลิตรละ 30-50 สตางค์ จากปัจจุบันนี้ที่เก็บอยู่ลิตรละ1บาท10 สตางค์เพราะว่าค่าการตลาดของผู้ค้าน้ำมันอยู่ในระดับต่ำทำให้ผู้ค้าน้ำมันต่างชาติปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันเกินลิตรละ30 บาทแล้วนะคะ ส่วนถ้าไปดูฐานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงล่าสุดยังมีเงินเป็นบวกอยู่ที่336 ล้านบาทจึงไม่จำเป็นต้องกู้เงินมาพยุงฐานะกองทุนและในวันที่3 กรกฎาคมก็จะมีการเลือกตั้งรัฐบาลใหม่จึงยังมีเวลาพอที่จะให้รัฐบาลใหม่เข้ามาพิจารณาแก้ไขปัญหา และก็วันที่ 12 กรกฎาคมจะมีการหารือเกี่ยวกับฐานะของกองทุนน้ำมันอีกครั้งเพราะคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติให้กรอบวงเงินกู้ไว้ไม่เกิน 20,000 ล้านบาทนะคะ นอกจากนี้ในวันที่ 1 กรกฎาคมจะมีการลอยตัวราคาก๊าซหุงต้มหรือ LPG ภาคอุตสาหกรรมโดยจะทยอยลอยตัวไตรมาสละ3 บาท 4 ครั้งนะคะเพื่อให้ครบ 12 บาท และก็จะทำให้เงินเข้ากองทุนน้ำมันประมาณเดือนละ120 ล้านบาทค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในตลาดโลกวันนี้สัญญาน้ำมันดิบ NYMEX เพิ่มขึ้น 2.07 ดอลลาร์นะคะมาอยู่ที่ 99 เหรียญ37 เซนต์ต่อบาร์เรล ได้แรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐและจีนที่ออกมาดีเกินคาดรวมทั้งความเห็นของนักวิเคราะห์จากโกลแมนแซกที่บอกว่าซาอุดิอาระเบียอาจต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะประกาศให้มาตรการเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำมันมีผลบังคับใช้ซึ่งข่าวนี้ทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกจะยังไม่สูงขึ้นและช่วยหนุนราคาน้ำมันให้ปรับตัวขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ